สรุปข่าวสารแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับช่อง Aranman Fanmanu โดยมีข่าวเด่นประเด็นร้อนดังนี้ จับฉลากยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ 16 ทีมน็อกเอาท์ผีแดงจะเจอใครคืนนี้มาลุ้นกัน โดยเย็นวันนี้เวลา 6 โมงเย็นตามเวลาประเทศไทยจะมีการจับฉลากยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบน็อกเอาท์หรือรอบ 16 ทีมสุดท้ายที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ โดยมีการแบ่งโถเป็นแชมป์กลุ่มและรองแชมป์กลุ่มดังนี้ เริ่มตั้งแต่โถแชมป์กลุ่มจะประกอบไปด้วยแมนเชสเตอร์ซิตี้ ลิเวอร์พูล อาแจ็กซ์ เรอัลมาดริด บาเยิร์นมิวนิก แมนยูไนเต็ด ลิวส์ และยูเวนตุส ส่วนโถที่ 2 ที่เป็นรองแชมป์กลุ่มจะประกอบไปด้วยปารีสแซงต์แชร์แมง แอตเลติโกมาดริด สปอร์ติ้งลิสบอน อินเตอร์มิลาน เบนฟิก้า บียาร์เรอัล เรดบูลซัลซ์บวร์ก และเชลซี ซึ่งกติกาในรอบนี้มีอยู่ว่าทีมที่จะต้องเจอกันนั้นจะต้องไม่มาจากกลุ่มเดียวกัน หรือมาจากประเทศเดียวกัน เท่ากับว่าแมนยูไนเต็ดจะไม่เจอกับเชลซีและบียาร์เรอัลส่วน 6 ทีมที่แมนยูไนเต็ดนั้นมีโอกาสเจอก็ไล่ตั้งแต่ปารีสแซงต์แชร์แมง แอตเลติโกมาดริด สปอร์ติ้งลิสบอน อินเตอร์มิลาน เบนฟิก้า รวมทั้งเรดบูลซัลซ์บวร์ก ส่วนทีมปีศาจแดงจะจับฉลากไปไฟหรือบวกกับใครเย็นนี้ 6 โมงเย็นก็ตามมาลุ้นกันนะครับ เด็กผี ผีแดงว่าไงทีมจากเมืองน้ำหอมลุมตอมมาซิเยล ข่าวจาก IMC Sport รายงานว่าทีมดังอย่างปารีสแซงต์แชร์แมงและโอลิมปิกลียองนั้นกำลังให้ความสนใจกองหน้าหน้านิ่งอย่างอองโตนี่มาซิเยลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โดยเฉพาะทีมดังจากปาร์คเดอแปงนั้นมีความพยายามที่จะหาตัวแทนของคีแลนเอ็มบัปเป้ที่น่าจะย้ายออกจากทีมหลังจบฤดูกาลนี้ ส่วนน้องหมากมาซิเยลคนดีก็แสดงท่าทีว่าต้องการย้ายทีมในช่วงมกราคมนี้เช่นกัน ซึ่งมีค่าตัวในการย้ายทีมประมาณ 25 ล้านปอนด์ ถ้าขายน้องหมากแล้วไปซื้อกองกลางดีๆ เด็กผีคิดว่าคุ้มไหมครับ บาร์เซโลนาและหลายทีมใหญ่ในยุโรปให้ความสนใจคาวานี่ แต่ยังไม่มีใครติดต่อผีมาเป็นทางการนะ ข่าวจากฟาบริซิโอ โรมาโนรายงานว่าทีมดังอย่างบาร์เซโลนานั้นกำลังให้ความสนใจเอดิสันคาวานี่นั้นเป็นเรื่องจริง รวมทั้งมีอีกหลายทีมดังที่กำลังให้ความสนใจกองหน้าชาวอุรุกวัยวัย 34 ปีเช่นกัน เพียงแต่ว่าเวลานี้ไม่มีทีมไหนติดต่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้นสังกัดของเขามาอย่างเป็นทางการเลยนะ แต่ส่วนตัวแอดมินแล้วพี่นายพานไม่ต้องย้ายไปไหนหรอกอยู่กับผีอ่ะดีที่สุดจริงไหมครับ เด็กผี ผีแดงงานเข้าพบผลการตรวจเชื้อโควิดของนักเตะและเจ้าหน้าที่ภายในทีมเป็นบวก สื่อดังอย่างแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวรวมทั้ง The Athletic UK ได้รายงานว่ามีแหล่งข่าวจากสโมสรยืนยันว่ามีผู้เล่นและสตาฟโค้ชของแมนยูไนเต็ดนั้นมีผลการตรวจเชื้อโควิดเป็นบวก ซึ่งทางสโมสรได้แยกกลุ่มบุคคลดังกล่าวนั้นออกจากการซ้อมในวันอาทิตย์ที่ผ่านมาอย่างเร่งด่วน โดยแหล่งข่าวยังยืนยันอีกว่าก่อนเกมที่จะไปเยือนนอริชซิตี้ในวันอาทิตย์ที่ผ่านมานั้นผลการตรวจของทั้งทีมนั้นเป็นลบ ซึ่งแหล่งข่าวก็ไม่ได้เปิดเผยว่านักเตะและเจ้าหน้าที่ที่ติดเชื้อโควิดนั้นเป็นใคร และที่สำคัญเกมกลางสัปดาห์ในคืนพรุ่งนี้เวลา 2:30 กับเบรนท์ฟอร์ดนั้นจะต้องเลื่อนหรือไม่ทางช่องจะตามอัปเดตให้นะครับ เด็กผี ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ถ้าคุณเป็นเด็กผีเราเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันจ้า